วัยรุ่นชื่ออะไรครับ
ชื่อจอห์นครับ
คนไทยแท้ปะ
ลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่งไนจีเรียครับ
ไนจีเรียพูดอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้ครับ
<laughs> เป็นนักบอลปะ
เป็นนักบอลครับ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เป็นปีกครับ
ทำไมถึงเล่นปีก
เท่ดีครับ
มีใครเป็นไอดอลไหม
ยามเมาครับ
ขอท่ายาเมาที โอเคโอเคชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
ชอบที่นิสัยครับ
นิสัยดีก็คือชอบ
ครับผม
มีแฟนไหม
โสดครับ
จีบจอนต้องทำไง
นิสัยดีๆครับ
เพื่อนเยอะไหมข้างหลัง
ก็เยอะอยู่ครับ
เอาพูดแล้วนะเฮ้ย เราอยู่รุ่นอะไรครับ
อยู่รุ่น18 ปีครับ
วันนี้แข่งเหรอ
ไม่วันนี้มาดู
พรุ่งนี้อะ
พรุ่งนี้ก็ไม่น่าได้มาดูครับ
แล้วเมื่อรืนอะ
ก็ไม่น่าได้มาดูครับ
ทำไมเราถึงมาเป็นนักบอลครับ
ตอนเด็กเล่นบอลเพราะอยากออกกำลังกายแข็งแรงแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆครับ
อยากไปถึงขั้นไหน
แต่ไปให้มันเลี้ยงอาชีพได้ครับ
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แจกวาร์ปหน่อยครับ
__k.johnnny ครับแล้วก็ underscore underscore
แล้ววันนี้พี่มีโปโกโร่มาให้อันนี้คือโปโกโร่โกคันนะครับให้น้องจอน ถ้าติดทีมชาติอยากเล่นทีมชาติอะไร
ทีมชาติไทยอะครับ
นี่